ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ เนื้อคู่ของคุณมาเกิดหรือยังนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าคุณนั้นยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ หรือยังไม่ได้ commitment กับใครนะคะ ก็อาจจะมาส่องกันดูตรงนี้ก่อนนะว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ยแท้จริงแล้วนะคะ เขาลงมาเกิดหรือว่าเขายังไม่เกิดนะคะ เราก็เลยยังไม่ได้เจอกันสักที เพราะงั้นนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเนื้อคู่ หรือไม่มีเนื้อคู่ในภพชาตินี้ก็ตามทีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การที่คุณจะนั่งซีเรียสหรือว่านั่งถอดถอนหายใจนะคะ และไม่ว่าคำตอบของไพ่จะออกมายังไงก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือการที่คุณจะต้องมีความสุขกับชีวิตของคุณเองนะคะ และแม่หมอเชื่อว่านะคะ เนื้อคู่นั้นเราสามารถสร้างได้นะคะ ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานตั้งมั่น และก็กฎของแรงดึงดูดนะคะ เมื่อคุณมีจิตที่ดี จิตที่บริสุทธิ์และเชื่อมั่นว่าคุณจะได้พบเจอกับคนที่ใช่นะคะ คุณสามารถที่จะสร้างหรือว่าเลือกการมีคู่ของคุณได้ในภพชาติปัจจุบันนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ การดูดวงครั้งนี้เป็นการดูแบบ general reading นะคะ เพราะงั้น อย่าเพิ่งอินมากเกินไปและขอให้ดูไว้เป็นอรรถรสในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่ว่าสุดท้ายเขาจะลงมาเกิดหรือเขายังไม่เกิด หรือสุดท้ายเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตกับปัจจุบันขณะให้มีความสุขให้เต็มที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบคนโสด หรือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คุณนั้นรู้สึกว่าคนที่คุยอยู่นั้นอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณก็ตามที ยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเองและเข้าใจนะคะว่าชีวิตนั้นทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกอาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามาเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของเรา ให้ชีวิตของเรานั้นได้เรียนรู้และก็เติบโตไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และการที่เราได้มีช่วงเวลาในการรอคอยเนื้อคู่เนี่ยก็อาจจะเป็นบททดสอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่คุณจะได้เจอกับเขาก็ได้ และก็นะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วไปดูกันเลยนะคะว่า แต่ละคนเนี่ยเนื้อคู่ของคุณลงมาเกิดแล้วหรือยังนะคะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ เนื้อคู่ของคุณมาเกิดหรือยังนะคะ อย่างแรกเรามาเช็คกันก่อนว่าเขามาเกิดหรือยังตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเองนั้น อาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ได้เจอกันกับคุณนะคะ แต่แน่นอนว่ามี The World ลงมาเนี่ย เขาลงมาเกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเกิดความรอคอยการอะไรอะอยู่ในช่วงของการยังไม่ได้พบเจอเจอ หรือในช่วงของการห่างหาย ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขานั้นกำลังมุ่งหน้ามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการสร้างชีวิตของเขาเอง และก็นะคะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิต ใช้ชีวิตของเขาให้เต็มที่ แล้วก็พยายามในการสร้างชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เพราะงั้นช่วงเวลานี้การที่เขาเอาแต่โฟกัสกับเรื่องการงานการเงินชีวิต มันก็เลยทำให้เขานะคะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องราวอื่นๆมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เชื่อว่าเขาคนนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีบุญสัมพันธ์กับคุณมานะคะ เพราะงั้นไม่ว่ายังไงสุดท้ายก็ต้องเจอกัน เพียงแค่อาจจะต้องรอคอยสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ และนะคะสำหรับสิ่งที่เขานะคะบ่งบอกในเรื่องของลักษณะนิสัย อุปนิสัยใจคออายุนะคะ ก็เขาเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีตัวเลือกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ อาจจะดูขรึมๆ หรือว่าหน้าตาดีพอสมควร หรือไม่ก็ดูมาดเข้มก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูนิ่งๆ อารมณ์ของลัคนาราศีธนูหรือไม่ก็เมถุนนะคะ เขาเองอาจจะรักชีวิตโสดหรือว่าชอบการอยู่คนเดียวการไม่ผูกมัดในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวเขาอาจจะมีเรื่องของปัญหาการสูญเสียการเจ็บปวด การไปรักใครแล้วมันเกิดอุบัติเหตุไม่ได้ลงล็อกหรือว่าไม่ได้เป็นไปดังใจนะคะ เขาเองค่อนข้างจะเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ เป็นคนเศร้าง่าย เป็นคนเอ่อมีอะไรเล็กๆน้อยๆก็เก็บมาคิดนะคะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้ว ชีวิตของเขาก็ค่อนข้างจะโฟกัสไปที่การเอ่อมีเรื่องของการงานแล้วก็ชีวิตที่มั่นคง ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เขาไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ตัวเองนั้นอับจนหนทางนะคะ เป็นคนที่ชอบการทดลองทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจจะด้วยความขรึมๆของเขาเนี่ยแหละ ก็เลยนะคะ มีคนเข้าหาอยู่ตลอด ไม่ว่ายังไงเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องไปโฟกัสเรื่องของความรักเลย เพราะว่ามีคนนะคะวิ่งเข้าหาตลอดอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่เคยจะดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าสุดท้ายเขาก็กลายเป็นไพ่เดอะมูนแล้วก็ไพ่สามดาบ สุดท้ายนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาอาจจะดูมี character ที่ดูเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ แต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็ใฝ่หานะคะ ใครสักคนที่จะมาเป็นคนรักที่แท้จริงของเขาได้จริงๆนะคะ ส่วนในเรื่องของอายุเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อยู่ในวัยใกล้ๆกันกับคุณนะคะ ห่างไม่เกินสามปีห้าปีค่ะ และสำหรับคำแนะนำไพ่นะคะ เขาอยากจะบอกว่า เอ่อ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณเองอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่จะได้เจอกันในเร็ววันนัก อาจจะต้องรอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ต่างฝ่ายต่างสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาก่อนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยปลดล็อกจากเรื่องราวเดิมๆ แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตนะคะ ออกเดินทางเพื่อแสวงหากันและกันบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดเนาะ อาจจะเดินทางไม่ค่อยสะดวกอะไรประมาณนั้น แต่ว่าไพ่ขึ้น The Fool นะคะ แล้วก็เอ่อไพ่ขึ้นเรื่องราวของการที่คุณเองจะต้องเรียนรู้ในการเปิดใจนะคะ การยอมรับเอ่ออารมณ์ความรู้สึกตัวคุณเองก็มีความรักได้เช่นเดียวกัน อนุญาตให้คุณนั้นมีความรู้สึกในความสัมพันธ์นะคะ อนุญาตให้คุณนั้นลองคุยกับคนใหม่ๆดูบ้าง บางครั้งนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ และก็อย่าปิดตัวมากเกินไปนะคะ ขอให้ลองเดินทางหรือว่าแสวงหาสังคมใหม่ๆบ้างค่ะ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันง่ายขึ้นนะคะ และก็นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนื้อคู่ของคุณได้ลงมาเกิดแล้ว และก็อยู่ในช่วงเวลาที่ต่างคนต่างแสวงหาชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เพราะงั้นก็เลยอาจจะยังไม่ได้ใกล้เคียงในการที่จะได้เจอเขาคนนั้นในเร็ววันนัก แต่ยังไงก็ตามนะคะ เชื่อว่าโชคชะตาจะต้องลิขิตให้คุณนั้นได้พบเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ในหัวข้อเนื้อคู่ของคุณมาเกิดหรือยัง ก่อนอื่นเราจะมาเช็คกันก่อนนะคะ ว่าเขามาเกิดหรือยัง แล้วทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะคะ คนที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ช่วงนี้ก็ลงมาเกิดแล้วนะคะ และเขาเองนะคะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่ามีบุญกรรมนะคะ ที่จะต้องเข้ามาสะสางแก้ไขเคลียร์กันก่อนนะคะ บางทีความสัมพันธ์ของเขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยจะโอเคนักสักเท่าไหร่ เขาเองอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ ในช่วงเวลานี้ไม่ได้มีแค่เขากับคู่ของเขา แต่อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มเติม มันก็เลยทำให้เขานะคะ จะต้องผ่านช่วงเวลาที่เอ่อเรียกได้ว่าตัดอกตัดใจแล้วก็เคลียร์นะคะ พลังงานของคนเก่าให้ได้ซะก่อน ไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถนะคะที่จะมาพบเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริงได้ อาจจะเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมที่ต้องสะสางกันก่อนเพื่อให้บทเรียนในการใช้ชีวิตนะคะ ก่อนที่จะมาเจอกับคุณนะคะ และนะคะสำหรับตัวตนของคนคนนั้น เป็นคนลักษณะนิสัยรูปร่างหน้าตาอะไรยังไงนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เขาเองนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ชอบในการเป็นผู้ให้ เป็นคนดูแลคนอื่น เป็นคนที่รักคนพ่อคุณแม่ หรือว่ารักเอาใจใส่คนในครอบครัวมากๆ อาจจะเรียกว่าติดคนในครอบครัวสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ตาม และเขานะคะค่อนข้างจะมีความใจร้อนบ้าง หรือบางครั้งก็มีอุปนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไปแบบชนิดที่คุณอาจจะตกใจก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่เปลี่ยนอารมณ์ง่ายอะค่ะ อารมณ์ร้อนใจเร็วเปลี่ยนง่าย แล้วก็ขี้เบื่อด้วยนะคะ เวลาที่อยู่กับอะไรนานๆจะทำให้เขารู้สึกเหนื่อยหน่ายใจอะค่ะ เขาชอบอะไรใหม่ๆ ชอบการเริ่มต้น การทดลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการอ่านหนังสือก็ได้นะคะ ตัวตนของเขานั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะหน้าตาดีหรือไม่ดีก็ตาม จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดแบบสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีคนเข้าหาได้ง่ายนะคะ เรียกว่าไปอยู่ที่ไหนก็หัวกระไดบ้านไม่แห้งนะคะ และนอกจากนั้นเขายังเป็นพวกช่างเลือกด้วยนะ บางทีกว่าจะดีลกับใครได้เนี่ยก็เลือกแล้วเลือกอีกนะคะ ถ้าไม่ถูกสเปค ไม่ถูกจริตคุยกันแล้วไม่ถูกคอ ก็ยังไม่เอาอะไรอย่างนั้น และถ้าถามว่าคุณจะได้เจอกับเขาเร็ววันนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้นนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นอย่างแน่นอน หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้นะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ เป็นเรื่องราวของการที่คุณนั้นจะได้รับข่าวคราวการกลับมาของใครบางคน หรือนะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ การเจอกับเขาที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เรียกได้ว่าใกล้แล้วล่ะค่ะที่จะได้เจอกัน และคำแนะนำไพ่นะคะสำหรับโอกาสในการเจอกันได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ก็ไพ่ Oracle ก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณนะคะ คิดซะว่าคุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับใครสักคนที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ หากช่วงเวลานี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ คุณเองอาจจะลองจินตนาการมโนภาพนะคะ ถึงตัวตนของเขานะคะ การมีอยู่ของเขา อ่าบางครั้งเวลาที่อยู่ข้างๆกันแล้วมันจะมีโมเมนต์แบบไหนลองจิ้นไปก่อนนะคะ จินตนาการไปก่อนในอนาคต แล้วก็ลองนึกถึงว่าเขานั้นจะเป็นคนที่มี character ยังไง พูดกับคุณยังไง วางท่าทียังไงเวลาที่อยู่ด้วยกัน การไปเดทกันจะเลือกชุดแบบไหนนะคะ หรือว่าจะไปเดทกันที่ไหนนะคะ เอ่อ เรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย สิ่งนี้จะช่วยให้คุณนะคะ สามารถที่จะขยับเข้าใกล้ความสัมพันธ์ของเขาได้มากขึ้นและที่สำคัญนะคะ ขอให้คุณเปิดใจค่ะ บางครั้งเขาอาจจะวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ได้นะ คุณเองอาจจะเคยเจอกับเขาหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นยังไม่เปิดใจ ยังไม่กล้าแสดงความรัก ยังไม่กล้านะคะ ที่จะบอกเขาให้รับรู้ว่าคุณรู้สึกสนใจหรือว่าต้องการเขา สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ช่วงเวลานั้นคุณกับเขาได้ห่างหายกันไปก็ได้นะคะ เพราะงั้นการเจอกับเขาคนนี้สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องเรียนรู้ในการเปิดใจตัวของคุณเองก่อนนะคะ เปิดใจให้โอกาสคุณได้มีความรัก ได้มีความรู้สึกโรแมนติกกับใครบางคน และก็นะคะ เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นและก็ซื่อสัตย์กับเสียงหัวใจของคุณเองให้มากเข้าไว้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่จะดึงดูดคู่ของคุณนะคะ ให้เข้ามาเจอกันกับคุณได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ และไม่ว่าสุดท้ายนะคะ คุณจะได้เจอกันเมื่อไหร่ยังไงก็ตาม ขอให้รู้ไว้เลยว่าเนื้อคู่ของคุณกองนี้นะคะ ลงมาเกิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้ด้วยล่ะค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ได้เจอกันเร็วๆนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยน่ารักน่ารักที่คอมเมนต์ให้กันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อเนื้อคู่ของคุณมาเกิดหรือยังนะคะ เราจะมาเช็คกันดูก่อนเลยนะว่า คู่ของคุณเนี่ยเขาลงมาเกิดเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ บางทีเนื้อคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีการเจอกันแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องราวในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นอาจจะมีอะไรที่มันไม่ได้สอดคล้องเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ การลงมาเกิดของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้คุณได้พบเจอกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่านะคะมันมีการจบการเลิกกันไปในช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมา แล้วก็มีการหันหลังให้แก่กันในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเองก็เครียดเขาเองก็เสียใจนะคะ เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นสเต็ปหนึ่งในการที่คุณจะต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อน และก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับอย่างเท่าเทียมเสมอภาคกันนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นคุณหรือเขาที่เป็นผู้ให้อยู่เพียงแค่ฝ่ายเดียว หรือมีความรู้สึกที่มันไม่เท่าเทียมกัน ในเรื่องของฐานะรายได้ความรักความสัมพันธ์ ชาติตระกูลอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ และก็นะคะช่วงเวลานี้เขาค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องราวในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องราวในชีวิตของเขาเองมากๆเลยนะคะ มันอาจจะทำให้ช่วงเวลานี้เป็นอะไรที่อาจจะเรียกได้ว่าทำให้มันไม่สามารถที่จะเคลียร์หรือว่ากลับมาเป็นคู่กันได้ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนลักษณะนิสัยอุปนิสัยใจคอของคู่ของคุณนะคะ เรียกได้ว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะมีความเป็นเอ่อพลังงานของผู้หญิงเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในคนเพศไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที หรือว่าเพศหญิงเพศชาย แต่เขาเองจะมีความเป็นคุณแม่เป็นคนที่ดูแล เอ่อ take care คนอื่นนะคะ แล้วก็มีความอบอ้อมอารีค่ะ เห็นอกเห็นใจคน ไม่ว่าเขาจะ เอ่อ กัดก้อนเกลือกินแค่ไหนก็ตาม ถ้าหากมีคนมาขอให้เขาช่วย เขาก็ยินดีจะช่วยเหลือนะคะ เป็นคนค่อนข้างจะใจบุญสุนทาน และเขาเองอาจจะเป็นคนที่ติดแม่มากๆก็ได้ค่ะ แต่ลักษณะภายนอกของเขาอาจจะดูเป็นคนนิ่งเฉยนะคะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยสื่อสารนะคะ แต่ก็เป็นคนที่รับผิดชอบหน้าที่ในชีวิตดี ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าเรื่องราวอะไรที่เขาจะต้องทำ เขามักจะทำมันจนสำเร็จ แล้วก็มักจะเป็นคนที่ยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆในอดีต ไม่ค่อยจะลืมความหลังฝังใจหรือว่าปัญหาอะไรที่เกิดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเขาก็จะจดจำแล้วก็ไม่เคยลืมเลือนเลยนะคะ สำหรับเรื่องราวต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ ทั้งประสบการณ์ในการงานและก็ประสบการณ์ในความเจ็บปวดเรื่องของความรักนะคะ เพราะงั้นมันก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่เข้าใจโลกได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยที่จะเอ่อกังวลใจกับอนาคตของตัวเองมากนัก หรือดูภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนที่ชิลๆสบายๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเองนั้นมีเรื่องดราม่าอยู่เยอะแยะมากๆในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เพียงแต่เขาไม่ได้แสดงออกหรือว่าไม่ได้พูดให้ใครได้รับรู้ หน้าตาหรือว่ารูปร่างของเขานะคะ อาจจะคล้ายๆกับคุณแม่ของเขา หรือว่านะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอวบๆเจ้าเนื้อสักหน่อยนึง ผิวออกไปในโซนแบบผิวขาวนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ถึงขาวมากแต่ดูแบบเปล่งปลั่งมีออร่าอะไรแบบนั้นนะคะ และถามว่าคุณมีโอกาสจะได้กลับมาเจอกับเขาหรือได้เจอกับเขาเมื่อไหร่นะคะ ก็ช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ใกล้เคียงในการได้เจอกันนะคะ เพราะเขาเองมีปัญหาอุปสรรคที่จะต้องไปจัดการสะสางแก้ไข และนะคะตัวคุณเองก็มีบางอย่างที่จะต้องปรับสมดุลในเรื่องของจิตใจ ความเชื่อ ความศรัทธา การ balance ในเรื่องของชีวิตก่อนนะคะ เพราะงั้นช่วงนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับช่วงของการแยกจากหรือว่าการห่างหายกันนะคะ และสิ่งที่ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำเพื่อเป็น guideline ในการให้คุณนั้นได้มีโอกาสนะคะในเรื่องของการพบเจอเนื้อคู่ หรือการนะคะที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์ อย่างแรกเลยก็คือคุณจะต้องค้นให้เจอก่อนว่าความรักของคุณที่แท้จริงแล้วนั้นคือใครนะคะ คุณรู้สึกรักใครนะคะ แล้วก็ห่วงใยกับใคร ใครที่คุณตัดออกไปจากชีวิตไม่ได้ ใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเมื่ออยู่กับเขาแล้ว มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้สึกมีความสุขเติมเต็มในชีวิตก่อนหน้านี้ คุณเองอาจจะต้องสร้างความคิดในแง่บวกนะคะ มองโลกในแง่บวกให้มากขึ้น มองหาความรักที่มันเป็นความสุขในชีวิตรักให้มากขึ้น อะไรก็ตามของคนกองนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเสื่อมศรัทธาในเรื่องของความรัก ไม่เชื่อในเรื่องของความรักแท้ หรือแม้กระทั่ง ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถนะคะ ที่จะได้พบเจอความรักที่มีความสุข สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องราวแย่ๆ เพราะคุณมักจะคิดถึงแต่อะไรที่มันไม่ได้สร้างความสวยงามในชีวิตในจินตภาพของคุณนะคะ กฎแรงดึงดูดก็คือคุณจะต้องจินตนาการและเป็นในสิ่งเหล่านั้นก่อน จะต้องมองความรักในแง่ดีแล้วก็เปิดใจของคุณเองให้ได้ก่อนนะคะ เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญเลยไม่ใช่การที่คุณจะต้องไปโฟกัสที่คนคนนั้นอย่างแน่นอน แต่เป็นการนะคะเปลี่ยนทัศนคติมุมมองในชีวิตของคุณ อาจจะต้องหาวิธีการนะคะทำให้คุณนั้นได้ healing ตัวเองนะคะ ให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ก่อน เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นนะคะว่าการจะเจอกันกับเขาคนนั้นได้ คุณจะต้องออกจากความรู้สึกขุ่นมัวแบบไพ่เดอะมูนก่อนนะคะ จะต้องกลับมา balance ความสัมพันธ์และก็ความสมดุลทางจิตใจเหมือนกับไพ่ Justice และช่วงเวลานี้คุณกับเขาเองอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาส่วนตัวในเรื่องราวในชีวิตของคุณ แบบไพ่ของราชาถ้วยที่เหมือนกับถูกลายล้อมไปด้วยปัญหาอุปสรรค แม้จะถือถ้วยอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะหยิบยื่นถ้วยไปให้กับใครได้ เพราะเขานั้นยังไม่เจอหนทางนะคะ ในการกลับมารวมตัวกัน กลับมาเจอกันกับคู่ของเขานั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของคนที่เลือก pick a card กองที่สาม เนื้อคู่ของคุณได้ลงมาเกิดแล้วนะคะ เพียงแค่อาจจะมีเรื่องราวที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน หรือว่าแยกย้ายกันไปในช่วงเวลานี้ และนะคะการจะกลับมาได้นั้น คุณจะต้องกลับมาโฟกัสที่การ balance สมดุลทางจิตใจของคุณให้กลับมา healing ตัวเองเยียวยาตัวเองให้เป็นปกติก่อนนะคะ และขอให้โฟกัสในความคิดในด้านดีของชีวิต ในด้านที่จะทำให้คุณนั้นมีแต่ความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ รวมทั้งเนื้อคู่ของคุณให้กลับมา เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อ เนื้อคู่ของคุณมาเกิดหรือยังนะคะ ก็มาเช็คกันเลยละกันเนาะว่าเนื้อคู่ของคุณนั้นได้ลงมาเกิดแล้วหรือยัง ตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนนะคะ เออเรียกได้ว่านะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กหรือว่าอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ช่วงเวลานี้เขาลงมาเกิดแล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าเกิดช้ากว่าคุณไปนิดนึง และก็นะคะ ช่วงเวลานี้เขาเองนั้นอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการปรับสมดุลชีวิตนะคะ ตัวของเขาช่วงนี้อาจจะมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะคะ ไพ่สิบดาบเนี่ยเหมือนคนโดนแทงข้างหลังมาหมาดๆนะ อารมณ์แบบว่าใช้ชีวิตที่เหนื่อยหนักแล้วก็มีแต่ปัญหานะคะ อะไรก็ไม่รู้ พยายามมองหาแสงอาทิตย์ แต่มันก็ลิบหลีลิบหลีซะเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะเดินทางค่อนข้างจะบ่อย เพราะว่าเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องราวที่เขาจะต้องสร้างชีวิตของเขาเองเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยทำให้เขานะคะ อาจจะเหนื่อย อาจจะรู้สึกทุกข์ใจ เจ็บปวดใจ ต้องมา balance ความสมดุลในเรื่องของอารมณ์ และช่วงนี้เองเขาอาจจะมีคนรักนะคะ หรือว่ามีคู่นะคะในช่วงเวลานี้ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เพราะงั้นก็เลยเป็นช่วงที่เขาเองนั้นอาจจะต้องพยายามกับชีวิตให้มากขึ้น แล้วก็ตัวของเขาเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกทุกข์ใจกับเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่เขาเองแบกรับเอาไว้อย่างสาหัสเลยทีเดียว ส่วนอุปลักษณะนิสัยใจคอหน้าตาอายุยังไงนะคะ คนกองนี้ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะอายุน้อยกว่าคุณนั่นแหละ แต่ว่า character ของเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ และก็นะคะอาจจะไม่ได้ห่างกับคุณมากประมาณ สามปี ห้า ปีไม่เกินนี้นะคะ และเขาเองนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดู friendly นะคะ ดูเป็นมิตร ดูเป็นเด็กน่ารัก น่าทนุถนอมอะไรประมาณนั้น พลังงานธาตุน้ำขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเป็นได้ทางพิจิกกรกฎมีน หรือว่าลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะ และเขานะคะอาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความคล้ายคลึงกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาหรือว่าอุปนิสัยก็ได้นะคะ มีความเป็นเด็กนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มี sixth sense นะคะ เป็นคนที่มีเรื่องของลางสังหรณ์หรือไม่ก็เชื่อในเรื่องของ sense ของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ character ของเขาภายนอกอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าภายในดูเป็นเด็ก ดูมีความต่างกันแบบสองขั้ว แต่ว่าเขาเองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากกับชีวิต ไม่ค่อยซีเรียสนะคะ แล้วก็เหมือนกับมองโลกในแง่ดี เห็นอะไรเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าพยายามหาแง่บวกในชีวิตให้มากๆเข้าไว้อะค่ะ ตัวเขานะคะจะมี character ที่ดูเป็นคนสะอาดสะอ้านนะคะ รักสะอาดนะ แล้วก็ดูแบบผิวขาวดูพิมพ์นิยมนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ถึงกับหน้าตาดี แต่เขาจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก แล้วก็นะคะเป็นคนที่แต่งตัวเป็นค่ะ สะอาดเนี้ยบดูดี ดูเหมาะสม ดูมีกาลเทศะนะคะ แล้วก็นิสัยดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยนะคะ จะมีความรับผิดชอบตัวเองได้เป็นอย่างดี และสำหรับจะได้เจอกับคู่ของคุณหรือยังนะคะ ก็ช่วงนี้บอกได้เลยว่า สิบ ดาบขึ้นทางด้านบนด้านล่างนะคะ บอกได้เลยว่ายังค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นระยะทางที่มันห่างไกลกัน อาจจะมีปัญหานะคะ ที่คุณอาจจะยังไม่สามารถเจอกับเขาได้ในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะเจอกันแล้วในระยะหนึ่งเป็นเพื่อนกันหรือว่าเอ่อได้รู้จักกันแค่พอ เหมือนกับผูกมิตรกันไว้นิดนึง แต่ว่ามีบางอย่างที่ไม่เข้าใจหรือว่าเห็นแล้วมัน มันไม่ถูกชะตาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันก็เลยทำให้ต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้มีโอกาสในการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และส่วนหนึ่งที่บอกไปว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขาอาจจะมีคนรักหรือว่ามีคู่อยู่แล้ว เพราะงั้นช่วงนี้ก็เลยยังไม่มีโอกาสในการได้มาเจอกันในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ และสำหรับคำแนะนำไพ่นะคะ เขาก็บอกเอาไว้ว่าการกระทำที่ชัดเจนนะคะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นได้นะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ เพราะงั้นนะคะ เมื่อเขาเข้ามา เขาจะเป็น New Love สำหรับคุณ จะเป็นคนใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ และตัวคุณเองก็ต้องเชื่อมั่นว่าคุณเองก็สามารถที่จะเป็นคนใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่ให้กับเขาได้ และขอให้คุณตั้งใจนะคะ ทำอะไรทำจริงชัดเจน อย่าทำเหมือนกับว่าเป็นของเล่นหรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบชั่วคราว เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เขามีภาระมีอะไรหลายอย่างในชีวิตที่เขาจะต้องพบเจอ จะต้องจัดการ จะต้องคิดกับเรื่องราวเหล่านั้น ถ้าหากคุณทำตัวเป็นเล่นๆ หรือว่าดูแล้วเหมือนไม่จริงจัง ถ้าหากเขาเป็นโสดหรือว่ากลับมาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือได้เจอกันเมื่อไหร่นะคะ มันมีโอกาสที่เขาจะเด้งหายไปจากชีวิตคุณ เพราะเขาไม่ชอบคนที่ดูเหมือนกับ เออ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจนั่นเองนะคะ และขอให้เชื่อมั่นนะคะ ว่าชีวิตของคุณนั้นจะได้เจอกับเนื้อคู่อย่างแน่นอน มันจะยิ่งช่วยให้คุณดึงดูดการเข้ามาของเขาให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ให้คุณได้พบเจอกับรักแท้นะคะ เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าเขาลงมาเกิดแล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ